และสำหรับข้อควรปฏิบัติของพระสกนิกรไทยในช่วงเวลานี้นะคะว่าจะต้องแต่งกายอย่างไรเพื่อเป็นการไว้ทุกข์แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ โดยแต่งกายไว้ทุกข์ของพระสกนิกรไทยที่จะเดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพนั้นหากเป็นข้าราชการต้องแต่งเครื่องแบบตามหมายรับสั่งหรือหมายกำหนดการของพระราชวังโดยให้ใช้ผ้าสักหลาดหรือผ้าโปร่งสีดำขนาดกว้างระหว่าง 7-10 เซนติเมตรพับแขนเสื้อเบื้องบนแต่ถ้าในกรณีไม่ได้ร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพข้าราชการให้แต่งตัวด้วยเครื่องแบบปฏิบัติราชการไม่ต้องใช้ผ้าสักหลาดหรือผ้าโปร่งสีดำดังกล่าวพับแขนเสื้อซ้ายเบื้องบน ส่วนข้าราชการชายการแต่งกายทั่วไปในการปฏิบัติข้าราชการข้าราชการชายให้แต่งด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวหรือสีดำผูกเนคไทสีดำหากจะสวมเสื้อสูทหรือเสื้อคลุมให้ใช้สีดำโดยอาจใช้ผ้าสักหลาดหรือผ้าโปร่งสีดำพับแขนเสื้อเบื้องบนได้ตามสมควร ส่วนข้าราชการหญิงนะคะการแต่งกายทั่วไปในการปฏิบัติข้าราชการให้แต่งกายสุภาพตามรัฐพิธีโดยให้ใช้เครื่องแบบดำล้วนกรณีข้าราชการที่มีกฎหมายกำหนดไว้อย่างอื่นเป็นการเฉพาะก็ให้แต่งกายตามนั้นค่ะ และสำหรับประชาชนทั่วไปควรใส่สีดำล้วนดีที่สุดซึ่งรูปแบบต้องสุภาพหากสวมกระโปรงไม่ควรเข้ารูปจนเกินไปหากเป็นกระโปรงทรงบานความยาวจะต้องคลุมเข่าส่วนกางเกงควรเป็นเนื้อผ้าทั่วไปไม่มีลวดลายและหลีกเลี่ยงเสื้อกล้ามเสื้อเกาะอกเสื้อเปิดไหล่และเสื้อสายเดี่ยวรวมถึงไม่ควรสวมเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ซึ่งเสื้อสีดำที่ติดตราสัญลักษณ์พบเห็นตามท้องตลาดไม่ควรนำมาสวมใส่เพื่อแสดงความอาลัยเนื่องจากไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตและผิดกาลเทศะค่ะ